ไปหรอกที่รักไม่ทำเธอเสียใจ สัญญาจะดูแลเธออย่างดี ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้าย ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น ลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร มีแต่ใจให้เธอ
But you always knew. Said I wouldn't drink, but I did. Same day, I lied to your face like I always do. Said I was
ครับสวัสดีคนใดที่มาดูกันกันได้เลยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ FORDDER นะโอเคนะครับก็ในวันนี้ก็จะมาสอนปรับโทนสีชมพูนะเออโทนความรักอะไรเงี้ยเออใครไม่มีความรักก็ปรับได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นเพิ่มวิดีโอมาเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มปรับกันเลยนะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆจะได้ใจความนะครับผมนะครับตอนแรกท่านผู้ชมนั้นเพิ่มคลิปมากดไปที่คลิปที่เราเพิ่มมานะครับผมเลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสงนะครับ เป็นรูปหยดน้ำกดไปหนึ่งครั้ง ปรับลงมาเหลือแปดสิบนะครับผม จะได้ประมาณนี้กดติ๊กถูกขวาล่าง แล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมาหาคำว่า motion blur นะครับผมกดไปหนึ่งครั้ง ปรับเบลอเป็นห้าสิบนะครับผม ผสมเนี่ยปรับเป็นสี่สิบ ประมาณนี้ทิศนี่ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับครั้งก็ไม่ต้องปรับก็กดติ๊กถูก ขวาบนเลยนะครับก็รอเขาประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นผู้ชมนั้นกดย้อนออกมานี่กดออกมาอยู่หน้าหลักแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า Canvas นะครับผมกดไปหนึ่งครั้งเลือกหาคำว่าเบอร์นะครับอยู่ฝั่งขวามือกดไปหนึ่งครั้งเลือกอันที่สอง จะได้ประมาณนี้ จะได้โทนประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแบบละมุนละมุนนิดนึง หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่ปรับแก้นะครับกดไปหนึ่งครั้งเลื่อนหาให้สุดปรับแก้กดไปหนึ่งครั้งเลื่อนหาคำว่า เลื่อนหาคำว่าโทนสีนะครับกดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ปรับไปห้าสิบเลยนะครับบวกห้าสิบเนาะ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนหาคำว่าคัดลอกเลยนะครับเราจะคัดลอกวิดีโอออกมา เลื่อนหาคำว่าภาพซ้อนปุ๊บเนี่ยเป็นรูปเครื่องเครื่องหมายไขว้กันนะครับแล้วก็เลื่อนมามัน เสมอคลิปของเรานะครับเป็นเท่าคลิปแรกของเราก็จะได้ประมาณนี้ จะได้โทนสีชมพูอมสีชมพูแล้วนะครับหลังจากนั้นครับให้ท่านผู้ชมนั้น ย้อนมาก่อนกดไปที่ปรับแก้เหมือนเดิมเลยนะครับกด กดปรับแก้อันใหม่นะกดปรับแก้อันใหม่ เลื่อนหาคำว่าโทนสีเหมือนเดิมปรับเป็นยี่สิบบวกยี่สิบนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าขอบมืดปรับประมาณ สิบห้าประมาณนี้นะครับ ไม่ก็ต้องเลื่อนอะไรมันมากมายนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่ ภาพซ้อนนะครับผม เพิ่ม overlay นะครับแล้วก็เลือกหารูปภาพที่ท่านผู้ชมนั้น ไปดาวน์โหลดมานั่นก็คือภาพสีชมพูนั่นเองนะครับผมอ่ะโทนสีชมพูต้องเป็นภาพสีชมพูกดซูมให้เต็ม กดซูมให้เต็มคลิปของเรานะครับผมเออพูดไม่ชัดขออภัย ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นเพิ่มภาพสีชมพูมานะครับแล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเรา หลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นเลื่อนหาคำว่า เลื่อนหาคำว่าอ่า มาร์กนะครับผมมาร์กตัวนี้เลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมขีดๆด้านใน กดไปหนึ่งครั้งเลื่อนไม่ต้องเลื่อนหามันอยู่แรกนี่แหละกดแบ่งฉากนะครับผมไอ้ที่เราเลือกแล้วนะครับให้เรานั้น เลื่อน กดอ่าเส้นสีเหลืองออกมานะสองทางนะครับผมสองสองทางแล้วก็ ปีนมันมาเออปีนมันลงมา แล้วก็เลื่อนลงมาพอประมาณนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการ กดไปที่ลูกศรเนี่ยดันขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปด้านบนจอของเราก็จะได้ประมาณนี้ จะได้โทนละมุนละมุน อมสีชมพูนิดนึงนะครับ ก็ทำการ เฮ้ยมันจะเด้งทำไมเลยก็ทำการซูมให้เต็มคลิปของเรานะครับเลือกหาคำว่า mask เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เลือกแบ่งฉากแล้วก็ทำการ ปีนมันลงมาหมุนให้มันเหมือนสีชมพูแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบหมุนให้แบบ อ่าแบบตรงเป๊ะนะครับผมประมาณแบบเขาเรียกอะไร พอเป็นวินเทจวินเทจหน่อยเนาะเออแบบเฉียงเฉียงนิดนึงแล้วก็ทำการเลื่อนคลิปสีดำขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงไปด้วยนะ เลื่อนลงคลิปสีดำลงมานิดนึงนะครับจะได้ประมาณนี้ กดติ๊กถูก ก็เลื่อนคลิปสีดำของเราหรือภาพสีดำของเราให้มันเต็มคลิปของเรานั่นเอง ครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดย้อนลงมากดไปที่ เลื่อนหาคำว่าเอฟเฟกต์นะกดไปที่เอฟเฟกต์วิดีโอเลยนะครับผม จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนแล้วก็หานะครับผมหาคำว่านุ่มนวลนะครับท่านผู้ชม ก็นุ่มนวลท่านผู้ชมอยู่ไหนก็ไปหามานะครับผมวันนี้ผมกด รายการถูกใจไปแล้วนะครับจะได้หาง่ายๆตัดคลิปง่ายๆนะนี่ท่านผู้ชมสามารถไปหาที่เอฟเฟกต์ได้เลยนะครับกดบวกนุ่มนวลไปหนึ่งครั้ง กดปรับแก้เอาลงมาเหลือ ยี่สิบนะครับผม ประมาณนี้ วัตถุนะครับผมเลือกอ่าวิดีโอหลักนะมันเลือกให้แล้วเราทำการเลื่อนให้เต็มคลิปของเรา นี้ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดเพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอเหมือนเดิม ไรนี่ มันบั๊กอ่ะครับท่านผู้ชมดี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 เป็นอะไรที่ดี ไม่เป็นไรครับเรามีทางออกนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับผมเออก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์มาเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมน่าจะไม่บั๊กเนาะก็หาคำว่า ขอบสว่างนะครับผม ตัวนี้เลย นี่ผมก็ทำการ ติ๊กถูกใจที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเราขอบสว่างก็นุ่มนวลด้วย ขอบสว่างนี่กดปรับแก้นะครับผม ปรับลงมาสัก ยี่สิบครับผมเมื่อกี้อยู่ที่ยี่สิบห้าใช่ปะปรับลงมายี่สิบ จะได้ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมอมชมพูแบบอมเตอะเลยนะมันก็จะเกินนะนะหัวหน้า ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ใครที่แบบพี่ฮะมันยังไม่เด่นพอนะพี่มันยังไม่เด่นพอ นะครับท่านผู้ชมนั้นกดย้อนลงมาก่อนกดปรับแก้นะครับผมกดปรับแก้แล้วก็มาปรับ ไอ้พวกอ่า อ่า เอช เอส แอล นะครับปรับตัวนี้เลยนะครับผม โทนสีด้านหลังเราจะให้มันเด่นแล้วก็ปรับโทนสีด้านหลังให้เรามันจางเนาะ โทนหลังของเราอะฉากหลัง ปรับให้มันจาง ด้านหน้าเราจะได้เด่นนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดดูใหม่จากช่อง FORDDER ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย